สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีตั้งสาย แบบ พื้นๆเลยนะครับ ที่ใช้กันโดยที่ไม่ต้องใช้ tuner ครับ แต่ว่าอันดับแรกเลยเราต้องจำเสียง สาย 1 ให้ได้ก่อน ตึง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  โดยส่วนใหญ่วิธีการโบราณก็คือการเทียบเสียงจากเฟต ที่ 5 นะครับ ช่องที่ 5 สาย 6 เทียบสาย 5 ครับ ตัว A กับตัว A นะครับ ตัว D กับตัว D ตัว G กับตัว G นะครับ นี้สาย 3 เนี่ยเราจะกดช่องที่ 4 ซึ่งเป็นตัว B เทียบกับสาย 2 ซึ่งเป็นตัว B ด้วย แล้วก็สาย 1 ตัว E ช่องที่ 5 นะครับ จะมีแค่สาย 3 ที่เยื้องมาเท่านั้นเอง ช่วงนี้ผมฝึกตั้งสายนะครับ ผมก็จะ ทำการ หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่หมุนเยอะนะครับ ประมาณแบบให้สาย 6 เนี่ยเป็นตัวยืนพื้นไว้ แล้วก็หมุนสายอื่นไป ขึ้นหมุนลงแค่ครึ่งรอบก็พอนะฮะ เพี้ยนละ ผมก็ทำการฝึกตั้งตรงเนี้ย เป็นการฝึกเทียบเสียงนะครับ มันจะทำให้หูเราเนี่ยมีความสามารถในการเทียบเสียงได้ด้วย อีกการหลักการหนึ่งก็คือการตั้ง ให้เสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับ จะทำให้พันรอบพันที่เราพันเกลียวเนี่ยมันจะแน่นขึ้น เนี่ยเวลาดีดปุ๊บมันจะมี2เสียงที่เท่ากันเลยฮะ นี้ถ้าเราอยาก drop D สาย 6 ครับ แล้วก็ ตั้งให้ตรงกับเสียงของสาย 4 เห็นไหมเราก็จะได้เสียง drop D แล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากลดครึ่งเสียงทั้งหมดนะครับ ผมก็จะทำการตั้งสาย 5 ก่อน เพราะปกติเราใช้ช่อง 5 เป็นตัว วัดใช่ไหมฮะ ก็ลดมา1ช่องเท่านั้นเองฮะ เราก็จะได้สาย 5 ที่เป็น A flat ละ แล้วก็ตั้งตาม นี่ก็ E flat ละนะ พอลดสาย 5 เป็นตัวหลักเนี่ยเราก็เทียบเสียงจากช่อง 5 เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ปรับสาย 6 ให้เท่าสาย 5 นะครับ เท่านี้เราก็ได้สาย E flat A flat นะครับ แล้วก็ตั้งที่เหลือตามเลย เราก็จะได้เสียง E flat นะครับ เสียงกีตาร์ที่ตั้งสายต่ำลงครึ่งเสียงนะครับ นี้บางเพลง drop ไปอีกก็เหมือนเราตั้งสายให้ตรงกับเสียงของสาย 4 ก็จะได้ drop D แบบ E flat นะฮะ เป็น drop D flat นั่นเองนะ แต่ทีนี้ระวังนิดหนึ่งนะฮะ พวกกีตาร์ที่มีคันโยกเนี่ย นะครับหย่อนสายเนี่ยมันจะทำให้สปริงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยตึงขึ้น แต่ตัวนี้ผมมีตัวล็อกอยู่นะครับใช้กรล็อกไว้นะฮะตรงนี้ เป็นความสามารถพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะฮะ ก็ลองตั้งสายดูนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราออกงานจริงๆเนี่ยควรจะใช้เครื่องตั้งสายดีที่สุดครับ เพื่อความเที่ยงตรง นะครับ แต่ว่าการฝึกตั้งสายด้วยหูเนี่ยเป็นการฝึกหูทำให้เรามี ความสามารถในการเทียบเสียงได้ พัฒนาขึ้นนะครับ ใช้ในการแกะเพลงได้ เพราะว่าเวลาเราฟังเสียงเนี่ยปั๊บแล้วเรากดโน้ตเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าโน้ตที่เรากดเนี่ยต่ำสูงหรือว่าเท่ากับเสียงที่เราได้ยินครับผมก็ต้องลองฝึกตั้งสายด้วยหูด้วยนะครับ ไงก็ลองดูนะครับผม สวัสดีครับ